สวัสดีนะครับผมอาจารย์เอ็มจีรพัชน์หมอดูนี่นะครับกับน้องพอลลี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตำแหน่งตอนนี้มิสทาน
นิทานค่ะ แต่วันนี้ก็มาเชียร์เพื่อนๆประกวดทิฟฟ้า เพราะว่าเราก็ประกวดปีที่แล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็มีเพื่อนมาประกวดเยอะมากเลย ก็เลยแบบมาให้กำลังใจเพื่อน
แล้ว เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้ยยากเลย <laughs> แต่เท่าที่ดูก็ตอนนี้ให้เจสซี่มาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่ารู้สึกว่าน้องแบบ break the ice อะค่ะคือแบบว่าออกจากกรอบตัวเองอะดูน้องเป็นคนที่แบบว่าสง่าสง่าแต่ก็เต้นอะไรแบบว่าเออสนุกก็เลยคิดว่าเจสซี่มาแน่ค่ะปีนี้
ตอนนี้มีโครงการเกี่ยวกับการได้มงที่มิสทานทำอะไรบ้างครับตอนนี้มีทำเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ตอนก็ยังทำอยู่ค่ะ แต่ก็อยากให้ติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวปีหน้าหลังจากที่ฟ้าผ่านไปเราจะมีรายการนะคะ ที่เป็นลักษณะเป็น เราตั้งชื่อว่าเป็น Trans Talk ก็คือเราจะเชิญสาวประเภทสองมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ติดตามด้วย ก็คือจะเป็นของมิสทรานนั่นเอง
แล้วมีอะไรอยากโปรโมทผลงานในตอนนี้ไหมครับในการติดตามโซเชียลอะไรต่างๆ
อ๋อได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ฝากTikTok นะคะพอลลี่นัทยา Official นะคะ IG นะคะพอลลี่ นัทยานะคะ แล้วก็ Facebook นะคะก็พอลลี่นัทยาเหมือนกันค่ะ สามารถเข้าไป follow ได้แล้วก็ จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ trans อยู่เรื่อยๆค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราดูทิฟฟ้าก่อน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน